สวัสดีครับ พบกับสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สี่กรมเจ้าท่า วันนี้ผมจะพาไปที่ไหน ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับเรากรมเจ้าท่าเพื่อประชาชนดำเนินงานโดยสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สี่ครับ ขณะนี้เราอยู่พื้นที่ปูลากาป๊ะปูลาวาจินะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ และที่ยืนอยู่ข้างผมนี้คือพี่ไพรัตน์ด้วงประเสริฐนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำปูลาวากะปะปูลาวาจินะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ่าอยากทราบว่าโครงการ ที่มาของโครงการเป็นอย่างไรครับ
ที่มาของโครงการนี้ก็ตามแผนพัฒนาของ บำรุงรักษาทางน้ำที่สี่นะครับได้จัดแผนพัฒนา ให้ เจ้าท่าเรือเจ้าท่าขอสี่สามเรือเจ้าท่าสองสี่สามนะเข้ามาปฏิบัติตามแผนงานนะครับขุดร่องน้ำปูลากาป๊ะและปูลาวาจิอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ครับผม
โครงการนี้คือร่องน้ำ ปูปูลาวาจินี่ความยาวแปดร้อยเมตรความกว้างยี่สิบเมตรความลึกสองเมตรนะครับ ส่วนร่องน้ำปูลากาป๊ะนี่ความยาว หนึ่งพัน เมตรนะครับ ความกว้างยี่สิบเมตรความลึกสองเมตรนะครับ
ดำเนินการเมื่อไหร่ครับ โครงการ
โครงการนี้เริ่มดำเนินการที่วันที่วันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมกราคม
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ครับจนถึง
จนถึงคาดว่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณมิถุนาครับกลางมิถุนา
ใช้เวลากี่วันครับ
ใช้ประมาณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ร้อยห้าสิบวันเนาะ
ครับ
ครับผม อ่า คิดว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ จากการขุดลอกน้ำนี่ครับ
ผลประโยชน์ที่ จะได้รับนี่นะครับก็ทำให้ ชาวประมงพื้นบ้านนะครับได้แบบสัญจรออกเรือไปมานะครับเข้าออกได้สะดวกปลอดภัยนะครับก็คือการเข้าออกมาจะเอาสินค้ามาขายนี่ก็สะดวกไม่ต้องรอน้ำขึ้นน้ำลงนะครับการเดินทางได้สะดวกปลอดภัยนะฮะแล้วทำให้เศรษฐกิจที่
อ๋อ ครับผม
ของชุมชนชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยได้ดีดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เป็นการระบายน้ำนะครับระบายน้ำในตัวด้วย
อ๋อ อ๋อครับ
เวลานั้นฤดูน้ำน้ำหลาก
ครับผมอ่าปัญหาอุปสรรคนะครับที่ผ่านมาในการขุดลอกในที่ที่เราไปเจอกันบ่อย ก็พวกอะไรมั่งอะที่ติด
ปัญหาอุปสรรคที่เจอนี่ก็มีเฉพาะพวกขยะนะครับขยะที่อยากรณรงค์ว่าการทิ้งขยะ
หัวขุดอะไรพวกนี้ฮะ อืม
ลงในแม่น้ำลำคลองนี่ก็ไม่ไม่ดีนะครับเป็นคือมันทำให้ร่องน้ำตื้นเขินข้อหนึ่งนั่นแหละแล้วการสัญจรเนี่ยอาจจะติดพวกเรืออวนอะไรเนี่ยติดใบจักเนี่ยก็เป็นเป็นข้อเสียเยอะแยะนะฮะ
อ่า อืม
แล้วพวกปลาเหมือนกันนะก็อาจจะมาติดอวนติดอะไรก็มันก็เป็นสิ่งที่ ไม่สมควรทิ้งนะครับเลยช่วยกันรณรงค์รักษาอย่าทิ้งสัตว์ไอ้อวนแล้วก็พลาสติกอะไรอะไรเนี่ยครับลงในแม่น้ำลำคลอง
ในแม่น้ำลำคลองเนาะ
ครับครับผม
มันเป็นถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ
นะครับเป็นปัญหาใหญ่ครับปัญหาใหญ่นะครับทำให้มันตื้นเขินนี่มากครับเพราะส่วนนี้นะครับที่ทำให้ร่องน้ำตื้นเขิน
ครับผม ครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผลประโยชน์จากการขุดลอกร่องน้ำนะฮะก็จะช่วยเรื่องของการสัญจรนะครับทางเรือนะครับ ให้สะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ระบายน้ำนะครับ เพื่อที่จะทำให้ไหลลงสู่ทะเลได้รวดเร็วขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ทำให้ เมื่อร่องน้ำมีความลึกขึ้นนะฮะก็จะทำให้ สัตว์น้ำ สามารถที่จะอยู่นะแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ดีขึ้นนะฮะเนื่องจากน้ำมีความลึกขึ้นนะฮะสะอาดขึ้นทำให้เขาสามารถที่จะวางไข่นะฮะแล้วก็เป็นการ ถือว่าเป็นการเพาะพันธุ์ไปในตัวด้วยนะครับผม ก็ ทางกรมเจ้าท่านะครับ มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะฮะที่ ถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนนะครับที่จะให้กรมเจ้าท่าดำเนินการในเรื่องการแก้ไขปัญหาทางด้านทางน้ำนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม สามารถรับชม ได้ใน YouTube นะครับทางช่อง สบสี่ MD Master นะครับผม ทางนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไพรัตน์นะครับที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ นำเรือเจ้าท่า มาดำเนินการขุดลอกและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผม สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม
ไทยก้องเกลียงไกลนับแต่ก่อนการมา จากแผ่นดินอโยธยา ข้ามผ่านมารัตนโกสินทร์ ฝากกระแสน้ำแรงพัดพา ท่องนาวาเย้ยฟ้าทาดิน ดูแลเก็บเกี่ยวทรัพย์สินทั่วแคว้นแดนดินช่วยชาติวัฒนาคือเกียรติภูมิของกรมเจ้าท่า ชีวิตพาณิชนาวีชาญเชี่ยววารีอุทกวิทยา